ร่วมจัดไปโดย Yamaha
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Sport Mafia ค่ะสำหรับใครที่อยากดูรายการ Sport Mafia ย้อนหลัง หรือคลิปอื่นๆ สามารถติดตามชมกันได้ทางช่องทาง YouTube ช่องแชมป์ Channel แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ สิ่งที่เรามักจะเห็นศิลปินคนดัง รวมไปถึงนักกีฬาระดับโลก แต่งตัวกันนั่นก็คือเสื้อผ้าแบรนด์เนม ราคาที่แบบสูงๆ บางชิ้นอาจจะเอื้อมถึง แต่บางชิ้นก็ไกลเกินฝัน ไม่แปลกค่ะ ที่พอเราเห็นว่าพวกเขามีแล้ว จะมากระตุ้นต่อมให้เราอยากมีบ้าง แต่สิ่งไหนที่เกินกำลังของเราก็ไม่ควรไปไขว่คว้าจนเกินตัว ซึ่งเอาจริงๆแล้ว บรรดานักกีฬาและซุปเปอร์สตาร์คนดังระดับโลก เขาจะไม่ใช้อะไรที่เหมือนกับคนอื่น เพราะพวกเขารู้ดีค่ะว่า อะไรก็ตามที่เป็นสินค้าแบรนด์เนมดังๆ สิ่งของชิ้นนั้นใครมีเงินก็ซื้อได้ เพราะฉะนั้นพวกเขาต้องทำเอง
ใครว่าเพชรจะเหมาะเฉพาะผู้หญิง ไม่ใช่ในวงการกีฬาแน่นอน เพราะถ้าคุณยิ่งดังยิ่งรวย สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องมีเพื่อมาประดับบารมีก็คือเพชร ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาฝังเพชร อย่างที่ฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์นักชกหมื่นล้านวัย 42 ชาว USA ชอบซื้อ ซึ่งเรือนแพงๆก็ราคาสูงถึงหลัก 10 20 30 ล้านบาท บางทีซื้อนาฬิกาเปล่าๆมา แล้วก็จัดการเอาไปฝังเพชรเอง อีกคนหนึ่งที่บ้านนาฬิกาฝังเพชร แต่อาจจะไม่เท่ากับฟลอยด์ก็คือคริสเตียโนโรนัลโด แต่ก็มีหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้สนใจนาฬิกาฝังเพชร ราคาเท่าบ้าน แต่พวกเขาต้องมีเพชร แต่การซื้อเพชรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยเพชร แหวนเพชรตามร้านทั่วไป มันธรรมดาเกินไปสำหรับพวกเขา ซึ่งแหล่งที่บรรดาคนดังและนักกีฬาระดับโลกต่างต้องไปหาเพื่อที่จะซื้อเพชรแบบใจสั่งก็คือเจสันแห่งเบเวอร์ลี่ฮิลส์เหมืองเพชรแห่ง USA นี้ขึ้นชื่อมากกับการออกแบบเครื่องประดับที่ไม่เหมือนใคร อย่างเช่น อองตวนกริสมันกองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 28 ของแอตเลติโกมาดริดได้สั่งทำจี้ตัวละครในเกม Fortnite ที่มีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์จนเป็นแรงบันดาลใจ ให้เขาเอาไปเต้นเวลายิงประตูได้ Aucune chance à Daniel Subasic. หรืออย่างจอห์นเทอรี่ อดีตนักเตะสังกัดเชลซีวัย 38 ที่สั่งทำจี้เสื้อพร้อมกับชื่อและเบอร์ของเขา แต่ที่เป็นชิ้นเอกก็คือแหวนแชมป์ปี 2010 ทีมบาสเกตบอล LA Lakers ได้แชมป์ NBA ไปครอง และต้องการใส่เสน่ห์ลงไปกับแหวนที่ทั้งทีมจะได้รับ เจสันจึงจัดไป โดยมีไอเดียว่าเขาจะเอาเปลือกนอกของลูกบาสที่ใช้ในเกมสุดท้ายมาใส่ในแหวน